สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันเองสะใภ้สุรินทร์กินแซ่บมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กินแซ่บตามใจสไตล์วันเอง มากินแซ่บนอกสถานที่ค่ะ แถวเทียนทะเลเนี่ยค่ะ อากาศดี มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกัน
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ
กินข้าวนอกสถานที่
วิว เย็นๆเลยมื้อนี้
วิวร้อยล้าน ร้อยล้านวิวไปเลยจ้ะ
จัดไป
อันใด
เดี๋ยวลงลงทั้งต้มยำก่อน
อันใดก่อนดี
เอาต้มยำแล้วก่อน
ทางนี้ขอนี่ล่ะ ขาดบ่ได้ ปลาร้าค่ะ
ของสอบ
อืม ของมัก พี่น้องเอ๋ยเบิ่งแหน่
โอ้โฮ
มาเด้อค่ะ
สดๆเลย ต้มยำทะเลรวม
กินข้าวนอกสถานที่ก็ขออนุญาตแบบต้องใช้ช้อนเนาะค่ะ
ของแท้ของแท้
เดี๋ยวมือสิหอม <laughs>
<laughs> มาเด้อพี่มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ
อืม
ป๊าดคักๆๆคักของแท้ตัวนี้
หอยตัวใหญ่แรง
อืม
อาจจะขอกระดาษเช็ดชู่นะจ๊ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ของแท้ของแท้
อยากลองอันนี้ หมึกน้ำดำ
ครั้งแรกบ่หมึกดำๆ
หมึกน้ำดำ
อืม
ครั้งแรกกับหมึกน้ำดำ เห็นแต่เขากิน
คือจวดแท้วะอาสุดยอดเลยน้ำซุปมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
อืม
ของแท้ของแท้มื้อนี้
กินแล้วสิเป็นคนโบราณเด้อค่ะ หมึกน้ำดำนี่ ถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อ อืม
บรรยากาศพี่น้องเสียงเรือพี่น้อง
ปากดำบ่ บ่ดำอะ อืม
ไหลเป็นจั่งใดเนี่ยจวดบ่
ใช่
จวดของแท้บ่
ของแท้
เข้าท่าบ่
นี่ๆๆแล่นอยู่นี่
<laughs>
บ่ได้กินดอกงวดนี้
โอ้คือจั่งทันเกมเลยว่ะ เบิ่งลองเบิ่งส้มตำเป็นจั่งใดจวดบ่
อืม
อืมสุดยอดเป็นใบอ่อนวะ
ธรรมชาติค่ะ เสียงเรือแล่นบึ้นๆ <laughs> นี่
อืมขอบคุณ
หมึกน้ำดำ
ขอบคุณครับ
อยากให้ชิม อร่อย
หมึกน้ำดำ ครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรก
ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด
ต้องลอง
ต้องลอง นะ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ
มาแล้วต้องกิน
อื้อฮือ
ตักต้มยำให้นะจ๊ะ
ของแท้
บรรยากาศก็ดี
โอ้ บรรยากาศดีแรงพี่น้อง
อาหารก็อร่อย
ลมเย็นเย็น อาหารก็แซ่บครับ
ของแท้
อย่าเด้อ
<laughs> อัน นั่งแบบห้อยขานะคะ ก็ต้องระวังแหน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิตกน้ำ <laughs>
โอ้ สุดยอดน้ำซุป
อืม ค่ะ ส้มตำยังแซ่บ นัว
อืม ผัก ผัก
แซ่บนอกพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้พิกัด ผู้ใดอยากตามมาลอง บ่ผิดหวัง
ของแท้แม่นบ่
ของแท้
ไปไสก็ขาดบ่ได้ส้มตำ ส้มตำนี่ของแท้อีหลีพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยครับ
คิดฮอดเทียนทะเลก็ยัง
อืม ก็ยังมีส้มตำ
ต้องมีส้มตำ
ส้มตำทะเลเนาะ อืม
โอ้
อยากบอกว่ากุ้งหวานแรง เนื้ออย่างหวานเลยกุ้ง
สดๆเลยเนาะ
อืม สดสด
อืม หมึกน้ำดำ ไข่ ไข่เน้นๆ อ้วนๆตักเลย
สดน้ำ
พี่น้องเอ้ย
อา
หมึกน้ำดำนี่มันสิออก
พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ
หวานๆแน่ค่ะ
มื้อนี้มีของดีมาฝากคือเก่าเด้อพี่น้อง อยู่ท้ายคลิปเด้อพี่น้อง สุดยอดนำน้ำซุปนี่เดะ
อืม เข้มข้น
เข้มข้นบ่
เข้มข้น ส้มตำก็เข้มข้น
อืม มีแต่แนวเข้มข้น
กุ้งสดสดเลย กุ้งเป็นเป็นเขาเจ้าเอามาเฮ็ด
แม่น
อยากให้พี่น้องมากินนำกัน สาวคนสวยอยู่ต่างประเทศ มาเด้อค่ะ
โอ้ มีฮอดเอื้อยอยู่ต่างประเทศเนาะ
อ้าว
ธรรมดาตั่วนี่แหม
เพิ่นเป็นตารักกะด้อ
อืม อยู่แถวใดล่ะครับ
อั่น ประเทศอิหยังเกาะ นอร์เวย์
โอ้
ก็พี่ชายประเทศ สปป.ลาวก็มี
อืม
<laughs>
บ่ธรรมดาตั่วนี่
พี่เพิ่นเป็นตารักกะด้อ มาให้กำลังใจเรื่อยเรื่อย
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มาช่วยกดติดตาม มาให้เป็น มาให้กำลังใจกันครับ
แล้วก็ทางอิหยังเกาะ บ่แม่นแต่นอร์เวย์เดะ
นอร์เวย์ แถว
สวีเดน สวิต
สวีเดนก็มี
สวิตเซอร์แลนด์พู้นล่ะ
เอื้อยแถวส ทางสวีเดนน่ะครับ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ แซ่บของแท้
เพิ่นเป็นกำลังใจให้ อุ๊ย
<chuckles>
<chuckles> ขออภัยเด้อค่ะ กุ้งมันแน่นแรง ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน
จวดเลย ลงทางดำดำนี่มันเป็นจั่งใด
หมึกน้ำดำ
หมึกน้ำดำ
ของแปลก
ของแปลก
ก็บ่แปลกดอก แค่ว่าบ่ทันได้เคยลอง
ครั้งแรกเนาะ
โอ๊ย กุ้งพี่น้องเอ้ย อืม
พี่น้อง
เต็มเต็มครับ
มื้อนี้เอาแบบยาวยาวแบบบ่ต้องตัดเลยพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศครับ มีทั้งเสียงเรือ มี โอ้ ลมพัดเย็นเย็นครับ
อือฮึ อากาศดี
อากาศดี
วันหยุดเนาะค่ะ มาพักผ่อนกัน เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้อง มาหาอาหารแซ่บแซ่บกินแหน่ <chuckles>
โดนโดนเทื่อครับ
กินข้าวนอกบ้าน
อืม โดนโดนเทื่อ
โดนโดนเทื่อ นานนาน
นานนานครั้ง
ให้ความสุข
อืม ให้รางวัลชีวิตเนาะ
ให้รางวัลชีวิต <chuckles> เฮ็ดงานก็เมื่อย เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว แต่ว่าเราก็เฮ็ดให้ชีวิตเรามีความสุขได้
แม่นครับ
ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ อืม ร่มเย็นสบาย
มีหมอนให้หลับเลยเดะนี่ เย็นแรง
<chuckles>
โอ้ ส้มตำทะเลคือแซ่บแท้ จวดอีหลีน่ะ
แซ่บนะ
เออ
กุ้งตัวบักใหญ่
สุดยอด กุ้งหมึกมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่อะ
หมึกย่างสด
เดี๋ยวลองจวดน้ำมันดู
มันต้องมีเทื่อที่สอง
ต้องมี
<laughs> เริ่มสิติดใจแล้ว
ต้องพาพี่พาน้องมาลองอีก
<laughs>
อืม
อืม
ซดน้ำก่อน คนมักซดน้ำ
บ่มักซดน้ำ บ่ซั้นก็ขอขอตอนได้บ่
จัดไปนะ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
ขอบคุณค่ะขอเห็ดแหน่จักดอก
อืม เอาให้สองเลย ดอกหนึ่งมันบ่พอดอกให้ไปสองเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม ซดน้ำร้อนร้อนสิได้มีแรงเนาะ หลังจากไปทำบุญมาพี่น้องก็มานั่งรับประทานอาหารครับ
อืม
โอ้ สุดยอด สุดยอดอีหลี
ชื่นใจ นกนก
หือ
นกบรรยากาศดี
นกเขาบ่
<chuckles> นกอิหยังนกตัวใหญ่ใหญ่
เออ นึกว่าแต่นกเขา นกตัวใหญ่ก็นกกระจอกเทศพู้นแหล้วเนาะ นกตัวใหญ่เนาะ
อืมขออนุญาตใช้มืออีกก่อน <chuckles> กินกุ้ง
อืม ซดน้ำ ว้า
อืม
หมึกน้ำดำ มีโอกาสมาลองเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลี
บรรยากาศดีร่มเย็น
แม่นครับ
ธรรมชาติแท้ ธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพค่ะ บรรยากาศดี เดินทางสะดวก
อืมเรื่องเรือ เนี่ยธรรมชาติของแท้เนาะ
ไข่น้ำดำ ขออีกสักตัว
จัดไป อันนี้สิลงน้ำบ่ สระน้ำก่อน โอ้ย
นักวิทย์น้ำ ปั๊มน้ำ
ของแท้
<laughs>
ถ้าได้ซดน้ำมันมีแรงโลดตั่ว
อืมแดดบด พี่น้องแนมเห็นหน้าแดดบด <laughs> ส้มตำคำใหญ่ๆ อยู่ไสก็ อยู่ไสก็ได้ ถ้ามีส้มตำ
อีสานบ้านเราเป็นจั่งซั้นล่ะครับ อาหารหลักก็คือส้มตำครับ
อืม
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ ส้มตำไก่ย่างเด้ กุ้งบ่ครับ มาจัด จัดกุ้งให้ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่
สดส้มตำคำใหญ่ไป ลมออกหัวแล้วบัดนี้
<laughs> จวดแรงบ่
จื่อบ่ บ่จื่อดอก ใส่อีกก่อน
ส้มตำมันต้องเผ็ดเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่ได้ บ่ได้รสเดะเนาะ
บ่ได้รสแล้ว
แม่นมันต้องเผ็ดเผ็ดจ๊วดจ๊วดแบบนี้
กินคำน้อยก็บ่ได้เดะ
อืม
มันบ่คัก
คำน้อยก็บ่จ๊วด
มันบ่ส่วง อืม จั่งซี้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย
จัดไป
อืม
อืม หมึกกับกุ้งสุดยอด เนื้อแน่นแน่นนะ เสียงเรือ
เสียงเรือวุ่นๆ
โอ้ สดน้ำคือสุดยอด
สุด สุดยอด
อื้อฮือ พี่น้องได้หยังกินเที่ยงน้อครับ โอ้ แซ่บของเพิ่นแหมหมึกน้ำดำอะ ขอบคุณครับ อืม
ใส่น้ำอะไรจักหน่อย
อา เดี๋ยวซดน้ำเนาะ อา เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อนี่ครับ
น้ำดำ
อืม
บ่มีหยังเหลือบัดนี้ <laughs> แซ่บทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เบิดเกลี้ยงทุกอย่าง สองคน กับข้าวสามอย่าง สามอย่างก็อย่างละพูนๆได้หลาย
<chuckles>
ราคาก็
เป็นกันเอง
ราคากันเองค่ะ
อร่อยด้วย
ค่ะพิกัดเทียนทะเล
อืม
เดี๋ยวชื่อร้านเดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้ ในนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปจบแล้วก็ยังมี โชคเอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าเดี๋ยวสิมีโอกาสก็สิพาไปเที่ยวอีกคือเก่าไปหาหม้องแซ่บๆนอกสถานที่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม นะ พาพี่พาน้องมาทำบุญเด้อครับมื้อนี้ มาทำบุญขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภนำกันเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาภนำกัน ตรงนี้ คุณ ต้นอะไร ครับกูให้
เก่าหรือหก
หก โอเค โชคให้ลาภให้มาเด้อ ถวายน้ำกัน